แม่ศรีสุขเริ่มเดินแล้ว <coughs> ให้เราไปหาหมูยอที่ฟิตเนส หาไม่ได้เขายังไม่มา แล้วเขาก็ขับรถหนีมาก่อน ที่แท้มาเดินอยู่แถวนี้เอง <coughs> ดูอะไรอ่ะ
เข้าเนี่ย
อ๋อจะเข้านี่อ่ะ
อ่ะ
ได้
นี่แม่ปอง
แต่แดดมันส่องตาตรงนั้นนะตรงเกะตรงนั้นน่ะ
เนอะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่
หวัดดีหวัดดี
แข็งแรงดีนะฮะ
อ่า
ครับ เช่นกัน ถ้าไปน้ำแดดมันส่องตาเนี่ย
อ่า
แดดส่องตาไอ้ไอ้ใต้เก๋งเนี่ย แดดเปรี้ยงเลย
แม่หวัดดี
มาคนเดียวอ่ะไม่มีใครช่วยอ่ะ แม่ลูกชายตามมา
อ๋อ อ๋อ
ขอบคุณฮะ
มาคนเดียวไม่ได้แล้ว
อ่าดีดี อ่าเคยไปนะ
ครับ
มีมีรถเนี่ย
โอ้อายุเยอะแล้วนี่
เก้าสิบแล้ว
ยายที่เท่าไหร่
เก้าสิบเท่าไหร่
เก้าสิบถ้วน
อ๋อยังน้อยกว่าว่าอีกอะ
นี่
โอ้เก่งจัง
เก้าห้า
นี่แข็งแรงตัวจริง
เก้าห้า
ตัวจริง โอ้โหแข็งแรงมาก
ขนาดฟันไม่มีแล้วก็ยังแข็งแรง
ค่อยๆไปนะ
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆ
ครับ
เก่งจังเลยนะ
มองงานซื่อแล้ว
เนี่ย โอ้แต่เดินเคาะตัวดีนะ
อืม
ที่ตองสิที่ตอง
เกี้ยวเออ
โอ้โห ยอดยอดยอด
<laughs>
แม่
แต่มันยังเดินก็ตัวตรงเหมือนกันนะ
ตรง
อืม
แล้วรู้สึกยืนตรงด้วย ท่านรอปองที่จะเป็นเศรษฐีกว่าม้าเปล่าหมูยอ
อ่ะไม่มา
เขาไม่มาขายแล้วหรอ
ไม่รู้ไม่เห็นเลย ปกติคนนั่งแถวนั้นเยอะๆเดี๋ยวนี้ไม่มีไม่มีคนนั่งเลย
เหรอ
อืม หมูยอเลยก็เลยไม่มี
ไม่ออก
ไอ้คนที่คนนั่งหน้าเดิน คนต้องจับแขนมันเลยเห็นป่ะ
เลอคือมาถึงเท่าไหร่ไม่รู้เอาสามนิ้วห่างก่อน
อะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ
แม่งแค่ก็คือแพ้เนี่ย
เดินจับก็ต้อง
นึกออกไหม แพ้ไปเลยหกหลุม สองหลุม
เห็นไหมล่ะเดี๋ยวนี้มันเป็นรถที่เขาแบบว่าบังคับด้วยมืออะ